มาก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่ผมก็35ดาวนะ ผมอยู่แดงอุ้ยผมอยู่แดง35ดาวนะครับ <coughs> นี่ผมเอา combo ไม่เล่น snipe มานะทุกคน เอา combo แบบ กลเลยอ่ะอยากเล่นกลนะครับ
เรียกว่าน่าสนใจนะเพราะว่า สกอร์เนี่ยค่อนข้างจะ
มา <coughs> ก็มาดูว่าไม่เล่น snipe แล้วจะเป็นยังไงนะ จะเฟี้ยวฟ้าว หรือเปล่า หรือว่าจะยังไง รู้สึกหมดไฟครับทุกคนเล่น snipe แล้วแบบ หมดไฟอ่ะ ยิงก็ไม่โดนสับก็วืดอะไรเงี้ย มันหมดไฟไปหมดเลย ก็วันนี้ก็จะมาเล่นกลเลยนะ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
มีหนึ่งตัว สองตัว ไม่ใช่หนึ่งนะครับ ไม่ใช่หนึ่งแต่ถึงสอง
พบศัตรูแล้ว
First blood. Double kill.
ก็แค่นั้น ไม่มีอะไรยาก ก็แค่นั้น
ขอบคุณนะ
แต่ก่อนผมนี่ติดอันดับนะ กลอะไม่อยากจะโม้ แต่ไม่ได้เล่นไงมันหมดไฟเล่นกลเลยไปเล่นสไนด์ ประเด็นอะผมอะมันหมดไฟเล่นกลแล้วครับ ตอนนี้หมดไฟจากการเล่นสไนเลยมาเล่นกลแต่หมดไฟจากการเล่นกลไปเล่นสไนรู้สึกว่าเล่นสไนดีขึ้นนะ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
แต่ไม่รู้จะเล่นกลับมาเล่นกลดีหรือเปล่า สวยเพื่อนทำให้ดาวหนึ่งแล้วครับ โหไม่ลั่นโดนหัว
First blood.
Skill cooldown อยู่
Double kill. Double kill.
คิดว่ามันอยู่ตรงนั้นเว้ยเลยยิงไอ้วอลเช็คนี่ได้แม่งอยู่ตรงนี้
เยี่ยมเลย ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ไม่ลั่นหัวเลย
First blood.
พบศัตรูแล้ว
Double kill.
อือหือ
Triple kill.
แม่งไม่โดนหัวเลยว่ะเมื่อกี้ อัดขาเน้นๆอ่ะ
เยี่ยมเลย ขอบคุณนะ
บ้าแปลกว่าทำไมเมื่อกี้ยิงไม่โดน ไม่รู้เป้าผมมันล็อกผิดปกติหรือเปล่าทุกคน
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ ฉันรวย
ใครที่แบบ บอกได้นะครับแบบปรับยังไงอย่างเงี้ยผมปรับไม่เป็นนะ
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
First blood.
โอ้แล้วมึงไม่ชุบเพื่อนกันละไอ้เวน กดก็ไม่ค่อยติดแล้วนะเกม ยัง
ขอบคุณนะ
อือหือ ไอวอลแม่งหมด ปวดหัว กดไอวอลแม่ง ไอวอลแม่งหมดก่อนอะทุกคนถ้าไม่หมดนะ รันยาวเลย
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
ตายวิ่งไปตายกันอะทีมผมอะเชื่อดิ รู้แล้วว่าอยู่ตรงนู้นรู้แล้วครับไม่ต้องยิงเลือก มันเป็นลิงแล้วมันสามารถอันนี้ได้ด้วยเหรอวะ
First blood.
เพิ่งรู้ว่าเนี่ย
Double kill.
ไม่โดนหัวสักเม็ด เออดี
Double kill.
โอ้โห แค่นี้แหละได้ทำได้แค่นี้จริงๆป่ะ ไอวอลก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี แพ้เผลอๆตานี้แพ้ด้วยครับทุกคน เจอทีมอะไรก็ไม่รู้ แม่งเดี๋ยวก็วิ่งไปตายกันอีก
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
พบศัตรูแล้ว
First blood. Double kill.
หึ
Triple kill.
นี่คือสเต็ปกลผมนะครับทุกคนเป็นไง ก็ใครชอบคลิปนี้ก็